จิต ใครรักษาจิตเป็นพรหมวิหารสี่ได้ ไม่ต้องรอไปเกิดเป็นเทวดา ระวังเป็นมนุษย์อยู่ ก็ยิ่งกว่าเทวดาอีก คำว่าเมตตา เมตตานี่เราจะเมตตาเขา สงสารเขา คิดเมตตาเขา เราคิดสงสารเขา คิดเมตตาเขา กับที่เราไปคิดตำหนิเขา ติเตือนเขา ว่าเขา ทางไหนมันเป็นบุญล่ะ ทางไหนมันเป็นบาปล่ะ นี่มันเห็นชัดตรงนี้ กรุณา เราก็คิดจะช่วยเหลือเขา ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ คิดช่วยเหลือเขา กับที่เราไปคิดเป็นอกุศลกับเขา อันไหนมันบุญบาปอีก เนี่ย ข้อปฏิบัติมันเห็นชัดจริงๆ ถ้าเราจะปฏิบัติศีลกัน มุทิตา ก็ เขาได้ดีก็ต้องพลอยยินดีกับเขา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายไหนได้ตำแหน่งปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งต้องยินดีไหม นี่แหละมุทิตา ถ้ามาโจมตีตีโพยตีพาย มันจะเป็นบุญตรงไหนล่ะ ฉะนั้นแล้ว คำว่า อุเบกขา ก็หมายความว่าเราต้องมีให้ครบสี่ข้อ เมตตาก็ยังอยู่เหมือนเดิม กรุณาก็ยังอยู่เหมือนเดิม มุทิตาก็ยังเป็นเหมือนเดิม เต็มเปี่ยม อุเบกขาก็หมายถึงว่า เรื่องนี้ เรายอมรับ เราทำใจได้ เราตัดใจได้ ชื่อว่าอุเบกขาไหม นี่ ไม่ใช่ว่าอุเบกขากูไม่ยุ่งมึง โอ้โห เขาท่าไหม ไม่อยากพูด ไม่อยากคุยกัน นั่นเป็นมานะทิฏฐิรู้ไหม เป็นสักยะทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถืออัตตาตัวตน ยึดเขายึดเราอยู่ เราอย่าไปคิดว่า อุเบกขาคือไม่ยุ่ง อุเบกขานี่ก็หมายถึงว่าทำใจได้ ตัดใจได้ ปลงได้ วางได้ นี่แหละเรียกว่าอุเบกขา ไม่มีติสิน ไม่มีนินทา ไม่ตำหนิติเตือนว่าใคร ไม่เรียกว่าอุเบกขา คนทำใจได้ นี่จงจำกันเอาไว้ว่าคำว่าอุเบกขาเป็นแบบนี้ ว่าอุเบกขาไม่ยุ่ง ไม่พูดไม่คุย ไม่ยุ่ง นี่ก็ไม่ใช่อุเบกขา นะ เป็นมานะทิฏฐินั่นเอง ชื่อว่ายังคิดเอาชนะในทางผิดๆอยู่นั่นเอง ฉะนั้น ขอให้ทุกท่านเอาข้อเทศนาธรรมไปประพฤติปฏิบัติเอาไปแก้ไขกันนะ